นะครับรัฐบาลนี้ให้ปรับปรุงแต่ว่าลักษณะคือ มีลักษณะ top down ก็คือรับนโยบายรัฐบาลไปเพิ่มเติมในการปรับปรุงนะครับโดยให้หน่วยรบมา
ชี้แจง
ครับ
ครับ เชิญท่าน
กลับเรียนท่านประธานครับก็เป็นความรู้ที่ดีมากนะฮะ ทีนี้ ผมอยากสอบถามนิดนึงคือผมเห็นข่าวว่า
สำหรับกรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ2567ที่เป็นตัวเลขคือการใช้ตั้งแต่1ตุลาเนี่ยจะมีการใช้ งบประมาณปี 2500 ยังไม่ได้กำหนดวันที่จะประกาศก็ขึ้นอยู่กับทางพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะนำกรมท่าลงมานะครับซึ่งคาดว่าคงอยู่ในช่วงปลายเดือนเมษายน นะครับ ขออนุญาตเรียนให้ทราบถึงรายละเอียดที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันแรกก็คือสถานการณ์และประมาณการเศรษฐกิจในปี 67 เนี่ยคาดว่า ค่า ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ GDP เราจะอยู่ที่กรอบวงเงินเพราะปี 66 เนี่ยกรอบวงเงินเราอยู่ที่รายหัวเนี่ยประมาณ 20,000
มีหลักเกณฑ์อะไรที่แตกต่างไปจากเดิมไหมฮะ ก็คือว่า ตามที่ท่านชี้แจงเนี่ยก็ประมาณว่า ถ้าใช้งบประมาณเก่าไปพลางก่อนเนี่ยก็คือมันก็ต้อง
ตานครับ
ครับ
ท่านประธานครับ
ครับครับ ท่านสนใจท่านสุรชัยครับ
ครับ สุรชัยนะครับขออนุญาตนะรบกวนท่านชาติอุดมกลับไปที่สไลด์ที่หนึ่งนิดหนึ่งให้ทางสังคมได้รับทราบถึงการทำหน้าที่ของสวเราด้วย เพราะฉะนั้นก็ผมไม่อยากให้เป็นวันที่ไปทับซ้อนกับวันประชุมของสภาผู้แทนครับ ขออนุญาต
นะครับว่า วันที่1 ตุลานี่เราจะแทบแจกกันอย่างไรนะครับ แล้วก็ ช่วยชี้แจงนะครับ
วงเงินไม่เกิน2 ใน 3ของงบประมาณพ.ศ. 2566 นะฮะ ได้รับการจัดสรรทั้งสิ้นจำนวน
นะคะ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้ดำเนินตามเกณฑ์ที่สำนักงบประมาณกำหนดคือการใช้งบประมาณตรงส่วนนี้2ใน3คือมีวงเงิน 1,214.20 ล้านบาทค่ะ ในส่วนนี้ก็ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตามที่
9,477,600 บาทค่ะ ประกอบด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมด 10 รายการอาทิเช่น ค่าเบี้ยประชุมคณะอนุกรรมาธิการนะคะ ค่าใช้จ่ายในการสำหรับตสลจะอยู่ที่วงเงิน 2,660,000 บาทค่ะ ค่ารับรองในตำแหน่งของประธานคณะกรรมาธิการนะคะ ตำแหน่ง
คิดจากพื้นฐานของปี 2566 นะครับ ส่วนปี 2567 เนี่ยนะครับ จะ ดราฟแรกนะครับ แต่สำนักงบประมาณเนี่ย ตอนนี้เขาลืมหมดแล้วนะฮะ ไอ้ที่จะทำให้ 67 เนี่ยเขาก็จะจัดทำใหม่
ตามภาพฉายที่ขึ้นอยู่ขณะนี้ตามที่ ทางเจ้าหน้าที่ของฝ่ายเลขาได้ชี้แจงเนี่ยก็เป็นไปตามนี้นะครับ แต่ว่า เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเนี่ยในการของวด หรือเขาเรียกว่าขอเงินจัดสรรเนี่ยนะครับ ก็เราสามารถในงวดงบประมาณไป นะครับซึ่งอันนี้มันอาจจะได้มากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมก็แล้วแต่ นะครับแต่ว่าผมยังเรียนเป็นข้อเสนอว่า โดยเฉพาะในการนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็จะต้องมีเหตุผล ก็จะต้องไปชี้แจงกันในขั้นกรรมาธิการ ซึ่งมีสภาผู้แทนราษฎรสภาผู้แทน
การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลมีอะไรเนี่ยก็จะไปตาม67เดิม ซึ่ง67เดิมนั้นจะมีจำนวนมากกว่านี้แน่นอนนะฮะ ทั้งสสและสวนะฮะตอนนี้ มีสสเข้ามาพิจารณาด้วยนะครับ ให้เขากำหนดใช้นะครับเพราะที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า ของเราจะขอเพิ่ม นะแปรยตินึกว่าจะได้
หรือไม่ค่ะ ก็ถัวจ่ายให้ตสลได้ แล้วก็สำหรับคณะกรรมาธิการชุดใหม่นะคะ เดี๋ยวสำนักงานต้องไปดูว่าพอสำนักท่าน
ประธาน
ครับ
เพื่อนกรรมาธิการถามมาเพื่อความชัดเจนขอเรียนถามผู้เกี่ยวข้อง ว่าในเดือนพฤศจิกาธันวาได้หรือไม่ มีข้อพิจารณาอะไรบ้าง เขาจะได้ เตรียมการกัน
ขอ อนุญาตเรียนครับ ก็คืออย่างที่ผมกราบเรียนเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับต่างประเทศเนี่ยมาใช้ในการปฏิบัติงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จริงถ้าผมมองแล้วถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเนี่ย ก็เอาทางสำนักเลขาธิการวุฒิเนี่ยสามารถขอตกลงกับสำนักงานเพื่อจะขอใช้ทั้งก้อนก็คือใน7 ล้านก็ประมาณสำนักงบประมาณ
คือ ถ้าใช้ไปในที่เขาให้กับ11เมษา ตอนนั้นผมก็คิดว่า จะกล่าวเรียนตรงๆว่า
คือสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับ เอาว่ากรรมาธิการเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ตัวเลขนะครับ แต่มากกว่า3 ล้านแน่นอนนะครับ ขณะที่วุฒิสภาเนี่ยได้คนละ 28,174 บาท ซึ่งอันเนี้ย เกิดขึ้นได้อย่างไรนี่ผมขอคำตอบเพื่ออยากจะทราบว่า
ครับเดี๋ยวหยุดช้าๆก่อนดินะฮะ อันนั้นแหละครับ เป็นปัญหานะฮะ อยู่ดีก็จะมาบอกผมว่าจะเอาเงินไปใช้อย่างอื่น นะบอกไปใช้ไม่ได้หรอกเงินไปต่างประเทศนะฮะท่านก็มอบให้ รองสองนะฮะท่านพิเชษ มาคุยกัน ตกลงกันว่าเราจะไป
ผู้อื่นมาใช้เนี่ยนะครับ ก็ต้องพิจารณาในจำนวนที่ควรจะเท่ากัน ซึ่งในอดีตขออนุญาต ในส่วนของ ประสานงานกับสำนักงบประมาณนะครับ เจ้าหน้าที่คลัง
ท่านนะคะ
ครับ ซึ่ง
ได้มากกว่ากันแน่นอน
ก็แต่ละคนเท่าที่ผม